Ja.
อันนี้คือคอกปุ๋ยหมักของเฮาเด้อจ้า เต็มแล้วก็จะเอาแบ่งออก อันนี้พ่อใหญ่จะแบ่งออก ตักออก มันเต็มมันก็จะเอาไปพักไว้ข้างนอก ไส้เดือน
Fina, fina, fina.
ฟีนฟีนฟีนว่าซั่นเพิ่นว่า
Ja.
เพิ่นมักไส้เดือนหลาย
Mm.
เลี้ยงไว้ในคอก แล้วก็สิแบ่งออกไปใส่ตรงนี้ โอ้ย
Hala rackare.
จ้ะ คอกปุ๋ยหมัก ฝั่งนี้เต็มแล้ว เพิ่นก็ยกมาไว้หม้องนี้ เพิ่นน่ะเก็บอันผึหมู่เพิ่นขึ้นไว้ไว้ เอาไว้ให้เขาผสมพันธุ์ในคอกต่อไป จ้ะ ปุ๋ยหมักจากเศษอาหารเด้อจ้า เศษอาหาร เศษผัก เศษอาหารที่เรากินเหลือ แต่ส่วนมากก็บ่เหลือดอกเบิดตลอด <laughs> เศษผัก เศษผัก เศษใบ เปลือกไข่ กระดูกอิหยังเนาะจ้ะ จากเศษอาหารน่ะพี่น้อง พี่น้องคนใดอยากได้ไส้เดือนมาเอาไปเด้อจ้า ไปตกปลาเด้อ ไส้เดือนตกปลา นี่เลย เอาไว้ โอ้ เมเก็ต ปาดพุ่นน่ะ
Kolla här. Här.
ปาดพุ่นน่ะพี่น้อง
Mm.
ออกลูกออกไข่ เป็นล้านๆตัว
Nej, då har vi aldrig tagit allt här.
<coughs> ว้าวซ้ำว่าซั่น เขาก็สิมาพักสนิท เขาก็สิไว้ข้างใน เพราะว่าอันข้างนอกตัวนี้มันก็เต็มแล้ว เอาออกบ่ได้แล้ว หิมะคลุมคักแล้วพี่น้อง เขาก็จะใส่นี่ไว้ แล้วก็ขอไว้ในห้อง เก็บของ <coughs> มาแล้ว
Ja, det här kan vi ta så länge till.
หน้าร้อนเขาก็เอาไปใส่ผัก ใส่ดอกไม้ บ่ต้องไปซื้อปุ๋ย ก็ใช้เป็นปุ๋ยหมักของเราเองเลยจ้า ปุ๋ยหมักจากเศษอาหาร เปลือกไข่ จากของที่เหลือกินเหลือใช้ เป็นปุ๋ยหมักที่ดีมากเลย โอ้ย เก็บไส้เดือนขึ้นไปพี่น้อง แดนสกินเนี่ย จุ๊บ ขนคิงลูก นั่นๆๆๆ ฮะ เก็บเพิ่นขึ้น
Vill inte.
เว้นอินแต่
Vill dö.
เอาก็เก็บ ตักออกมา
Oj, där var också mycket.
โอ้ยเมเกต
De är på vissa ställen liksom.
นี่จ้า หน้าฮ้อนเขาก็เอาไป
Det godaste maten här. Där håller de till.
หน้าฮ้อนเขาก็เอาไปตกปลา โอ้ยนั่นโดนทับปลาดม
Stackarn i snön, va?
พ่อใหญ่เห็ดเขาเฮีย
Ja. Liten.
หน้าฮ้อนเอาก็ไปตกปลาพอเด้อผู้ใดอยากได้ใส่เดือนไปตกใส่เบ็ด ใส่เบ็ดตกปลาเด้อผู้ใดอยากได้ เขาเจ้าขายกันแพงๆได้จ้านี่ในสวีเดนเนี่ย น้อยแอสกริงรวมแซนเดดีดเนาะ ที่ยูสติกกันเดดีด
Ja.
10 ตัวเป็น50คนด้วยพี่น้อง เด้
Vi är rika Torn.
<laughs> แซนเลียดมมา
Ja.
พี่เด้
Mm.
เก็บเขาขึ้นกลับไปใส่คอคือเก่าจ้า ก็ได้มูลจากเขา เป็นปุ๋ย เป็นปุ๋ยที่ดีแอนสกิง
Mm. En feting. Så.
จะเบิดแล้ว โอ้ยจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นสองล็อกพี่น้อง นี่ล็อกหนึ่ง โอ้ย มินฮันสกะ ถุงมือตก ก็เอาเศษนี่แหละจ้าพี่น้องนี่เศษอาหาร ที่เราเหลือกินเศษผักเศษอาหาร
Nam, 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 nam.
จ้า เศษอาหารถ้ากระเทลงไปเลย
Gott, gott.
แล้วกันน้ำ ตามด้วยได้น้ำ ตามด้วยได้น้ำ อ้าว <laughs> น้ำไปลงน้ำผุนนี่
Och de är törstiga. De små liven.
อาบน้ำลงทางนั้นน้ำกับลงทางนี้น้ำจ้า
Ja.
ใส่น้ำไปแล้ว น้ำไม่ต้องหลายปานใดเด้อพี่น้อง แล้วก็เอาพวกขี้เลื่อย อันนี้จะเป็นของที่เพิ่นเฮ็ดไว้สำเร็จเนาะ เป็นพวกว่าแห่แต่ด้าน
Strö.
สเตร
Ja.
ของห้าก็เป็นพวกขี้เลื่อยอะไรพี่น้อง
Kompostströ.
คอมโพสเตอร์
Strö, strö.
ก็เป็นพวกขี้เลื่อยหั่นล่ะพี่น้องขี้ เลื่อย
Blandar vi lite eget också här.
อันนี้ก็ขี้เลื่อยนี่ขี้เลื่อยของแท้
Såg.
จากอันเฮาอันตัดใหม่เหลือ
Såg. Sågspån, motorsåg.
ขี้เลื่อยจากเฮาอันตัดฟืนตัดหยังเฮาเหลือเฮาก็เก็บไว้มันก็ละจะเอาใส่แค่นี้แหละพี่น้อง
Sådär. Och så stänger vi butiken så.
ทีนี้ ก็จะหมุนทีนี้หมุนผสมให้เข้าเจ้าอัน เข้า
Nu ska de få åka.
กัน
Nu blir det tivoli för maskarna.
ก็สิหมุน
Karusell.
<laughs>
Åh, nu ska de få åka.
ก็หมุนหมุน
Roligt, roligt. Snurra, snurra.
หมุนหมุนหมุนค่ะ หมุนรอบสองรอบพี่นั่นล่ะพี่น้อง เพื่อให้เขาอันนั้นกัน นานจะเป็นจั่งซี้
Sådär. Mm.
เศษถ้านั้นก็ถ้าได้เป็นคัก มื้อนี้เอาปุ๋ยหมักมาให้พี่น้องเบิ่งจ้า บ่ได้ไปทางใดมื้อนี้อากาศบ่ดี พอดีปุ๋ยหมักเฮาเต็ม ก็เป็นอันสิ้นสุดไอ้ <laughs> ขอโทษขออภัยก็เป็นอันสิ้นสุดจ้าพี่น้อง เสร็จแล้ว ก็อันใส่ฟังทางนั้นนำขี้เลื่อย ก็ใส่ฟังทางนี้อีกเทื่อนึง
Ta lite mer vatten.
เอาน้ำอีกจักหน่อยว่าซั่น คลิปนี้ก็ผู้ใดบ่มักไส้เดือนก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง เอามาให้เบิ่งคอมโพสของเฮา เฮาเฮ็ดปุ๋ยหมักเองจ้า เอาไว้ทานใส่ปุ๋ยใส่ผักใส่ต้นไม้หน้าหนาวเอ้ยหน้าร้อน ใส่น้ำอีก ก็เป็นอันสิ้นสุด ถ้าเขามาเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวสกลเด้อจ้าเด้อ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ล่ะค่ะสวัสดีค่ะ Hej då.
Hej då, mask.